ท่านบอกว่าท่านยินดีที่จะให้แก้คำ ในญัตติ เนื่องจากการแก้คำนั้นไม่ได้กระทบสาระสำคัญ ในญัตติครับสิ่งที่ผมอยากได้คำยืนยันมาในวันนี้ครับถ้าอยากจะเดินหน้าต่อพวกผมอยากจะเดินหน้าต่อนะครับสมมุติว่าพวกผมยอมปรับคำ นะครับตามที่ท่านประธานได้นำเสนอ เนื้อหาในการอภิปรายไม่ไว้วางใจสมมุติถึงวันที่อภิปรายจริง ผมมีสิทธิ์เต็มที่ตามบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญในการอภิปรายเนื้อหาตามกรอบในญัตติโดยที่พวกผมจะไม่ได้ถูกเบรกหรือระงับโดยท่านประธานผมอยากได้คำยืนยันเช่นนี้เช่นเดียวกันครับ
ครับ <coughs> ก็ยืนยันนะครับว่า ถ้าท่านได้อภิปรายตามญัตติภายใต้กรอบของรัฐธรรมนูญและข้อบังคับท่านก็สามารถอภิปรายได้เต็มที่นะครับไม่มีใครขัดขวางท่านได้
ผมไม่อยากจะเป็นวาทกรรมที่มันตอบโต้กันไปมา สิ่งที่พอคุยกันได้ก็อยากให้คุยกัน ละทิฏฐิละความดื้อ ผมไม่ได้กล่าวหาว่าใครดื้อ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นดูเหมือนประหนึ่งว่าเป็นเช่นนั้น
ผมคิดว่าเรื่องนี้เราเคารพกันในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับและเราตีความเนื้อหาแตกต่างกันได้ ผมเคารพท่านประยุทธ์นะครับเราทำงานด้วยกันมานานแต่ว่าการเอ่ยคำว่าดื้อเพื่อกดใครบางคนให้ต่ำลงเนี่ยผมว่าท่านถอนนะครับ
อย่างที่ผมได้เสนอแนะว่าต้องต้องต้องไม่มีชื่อบุคคลภายนอกที่ฟ้องร้องได้กันนะครับ
ท่านประธานคะ
มี
ประท้วงค่ะ
มีมีประท้วงเรื่องอะไรครับเชิญครับ
ประท้วง
บอกบอกชื่อด้วยแล้วก็ประท้วงว่าผิดข้อบังคับประเด็นใดหรือว่าพาดพิงถึงท่านเสียหายยังไงครับเชิญ
ประธานวิป ฝ่ายค้าน จะต้องถอนคำว่าท่านประยุทธ์ดื้อเพราะเจาะจงคำนี้ค่ะให้ถอนค่ะ
ผมว่ามันจะมากไปนะ
ไม่ได้ค่ะท่านประธาน
ไม่ได้ยังไงนะประธานนั่งดูและวินิจฉัย
เขาเจาะจงค่ะท่านประธาน มันต่างจาก
เอา เอาข้อบังคับข้อไหนแล้วเสียเสีย
เด็กดื้อนะคะ
เสียหายยังไงเดี๋ยว
ข้อบังคับหกสิบเก้าค่ะ
เสีย อ่าว่าไงครับ
การอภิปราย ไม่ให้ แสดงกริยาหรือ พูดจาไม่สุภาพใส่ร้ายค่ะท่านประธาน
เขาเขาเขาว่าไงผมก็นั่งฟังอยู่เหมือนกัน
เขาบอกว่าท่านประยุทธ์ดื้อค่ะ
อ๋อแล้วก็ท่านประยุทธ์ก็ว่าฝ่ายนี้ดื้อ แล้ว
แต่ท่านประยุทธ์ไม่ได้เอ่ยนะคะ
อ่าจะจะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาประเด็นนี้นิดเดียวอ่าเพราะว่า
แต่นี่เจาะจงเลยค่ะ
ท่านท่านท่านประธานครับ
เอาจะเอาเจ้าคนคนที่พูดดีกว่าท่านประยุทธ์ดีกว่า
เพื่อเพื่อให้ยุติ
ครับ ครับ
ก็ขอบคุณท่านนุชนาถ ถ้าผู้นำฝ่ายค้านบอกว่าผมดื้อ ก็รับเสียเพราะว่าท่านประธานบอกว่าคำว่าดื้อ
แต่ไม่ใช่ ท่านผู้นำผู้การไม่ได้ว่านะครับคุณประกอบวุฒิวิบวิบวิบว่าครับ
ไม่ใช่คำ หยาบคาย ผมผมผมเป็นคนรับเองก็แล้วกัน ว่าผมดื้อครับท่านประธาน